ได้อยู่ได้อ
มาหาเห็ดนำกันนี่พี่น้องเห็นแล้วอุ้ยเห็ดอีหยังก่อนจ้าโหล
เห็ดน้ำหมากได้ครับเห็ด
เห็ดละหมากแดงๆมันแดงจังว่าเขาเอิ้นเห็ดละหมากมันบ่
แม่นครับ
โอ้ยทางพุ่นเจอบ่ นี่มันจะเป็นป่ายางนี่ป่ายางนาครับพี่น้องเห็นบ่นี่ต้นยางนานี่ เห็ดละโงกจะเกิดนะเกิดแถวนี้ล่ะก็เลยว่า ยางมาหาซองเบิ่งครับแต่เพิ่นนี่ผัด มาพ้อของดีก่อนนี่ เข้าเพชรยังกินแล้วบ่ตานี่
โอ้ย แกงเห็นแล้วพี่จ้า
<laughs> ได้แกง ใส่น้ำหลายๆเอาเนาะผักติ๋วหลายๆ
เท่านั้นแหละครับ
เอา
มันได้หน่อยก็กินตามหน่อยละ
สามดอกก็ถือว่าได้แล้วได้นี่
สะสมไปเรื่อยครับสะสมไปเรื่อย
สะสมไปเรื่อย ได้น้อยได้หลายก็ว่าได้เด้นี่มาหาเห็ดนี่เขาบอกว่า คนดวงดีไปขี่กระเพาะเห็ดได้เนาะ
นะ
เฮ้ยนี่แหละคำผู้เฒ่าเขาว่ามันก็แม่นอีได้พี่น้องแต่นี่ตั้งใจมาหาคักๆนี่ล่ะ
ครับ
<laughs> แต่ก็พอละสามดอก
เอา
อ๋อนี่เบิ่งงามๆเด้อครับ ผู้ใดเอิ้นว่าจังใดนี่คือกันบ่ครับนี่เขาเอิ้นว่าเห็ดน้ำหมากเนาะทางบ้านเจ้า
เก็บ ครับ
ผู้ใดเอิ้นเห็ดอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับเด้อ ไปหาต่อเฮา โอ้ยหาเห็ดหาเห็ดโอ้ย คือบ่ล่ะจ้าโหลของอ้ายคือบ่เห็นล่ะ เจลลี่อยู่เลิกปานนี้อยู่บ่ โอ้ย ถ้ามันมีนี่มันก็สิเคลียร์ๆไปนี่เห็นเลยเนาะ
ครับ
โผล่หัวเหลืองๆหมดแล้วไม่ต้องห่วง ไปได้หลายปานใดล่ะ
เดี๋ยวจ้ะ
ยังทอเก่าอยู่
ยังทอเก่าอยู่ครับ
เออ
จ้าฮู้บ่ว่า อันใดเฮ็ดกินได้อันใดเฮ็ดผิด
ก็เห็นเพิ่นว่าเอาไปอิหยังแช่น้ำมาเขาหรืออิหยังนี่แหละแม่นอยู่บ่
โอ้ยบ่แม่นอาจารย์นั่นหลักการที่ผิด
เอาบ่
ผมสิบอก
คือจังได
แกงสู่เมียกินนั่นก็มันยังเตือนไปโรงเรียนได้นั่นนั่นแหละครับ
<laughs> เจ้าก็ได้เอาถ้าสันลองเก็บไปเบิ่ง
กินได้
มันต้องพิสูจน์ได้นี่เอาลองเบิ่ง เก็บไปได้หลายเด้อ แล้วก็มาเคลียร์แล้วบ่นี่เอานี่คือบ่เอาซั่นนี่
นี่พี่น้อง
เออ
นี่ครับนี่ นี่แหละ
นี่บ่
ท่านจะฮู้เลยแกงให้คุณครูมันกินมึงนี่
นี่บ่เอาไปแกงให้คุณครูกินซะบ่
เออ โอ้ย
นี่เขาเอิ้นว่ามันบ่แม่นเห็ดละโงกกันบ่ละโงกมันสีเหลืองๆ
กัน เฮ็ดละงาก
ตัวนี้เป็นเห็ดละงากเด้อครับเด้อนี่สีขาวๆนี่ <laughs> เอาไปแกงให้เมียกินว่าซั่นนี่
นี่จ้าพี่จ้า
อุ้ยทางคุณก็มีบ่ทางใดเนาะทางนั้นเนาะ
โอ้
เจอคืนพลังแล้วบ่
เจอแล้ว
มา
มามึงกูจ้าเนี่ยมึงโอ้ยนี่ดอกใหญ่ๆเนี่ยมึงนี่จ้ามึงนี่
อุ้ย คือใหญ่แท้วะ
นั่นบ่เห็นบ่
เนี่ย
เอาก็อีหลีตัวน่ะ
<laughs> มีพลังพร้อม
บ่มันเห็ดจมูกหมูเนาะมันก็ เห็นบ่เนี่ยจ้ามึง
โอ้
นั่น นั่น
เออคือกันตัวเรา <laughs> อุ้ยแม่นแม่นแม่นแต่
เห็ดจมูกหมู
อุ้ยอุ้ยข่อยนั่งทับแล้ว
โอ้มันหลายโพดที่นั่นน้องทับ
มันแตกล่ะ มันหลายเด้นี่
ดูน้ำโค้งจั่วได้จ้าดิ
น้ำผงจวกเอาเบิ้งเอาเบิ้ง รีวิวรีวิวฟรืด
พุ่นน้ำ
น้ำแตกเลยอุ้ยเอา
ล้วนๆเลยครับ นี่คือวุ่นเลย
สักคำเบิ้งเป็นบุญเนาะ บุญดีแห้งวะบุญ โอ้
แท่น้ำมันเข้าวาได้ครับ
เออ อุ้ยรีวิวจริง เป็นจั่งใดรสชาติรีวิว
มันก็จืดแหล้วครับ
จืดๆซื่อๆซ้ำเป็นน้ำ
จืดซื่อๆครับ แม่นครับเพิ่น
ฝนน้ำหยังเขานี่เนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันแทนน้ำได้ยามเราเข้าป่าหลงป่ามันบ่มีน้ำกิน
ใส่ตัวนี้แล้วเนื้อมันเป็นจั่งใดวุ่นๆเนาะเออแต่ก็คือเลย
เป็นคือวุ้นนี่แหละครับ
น่ะเห็นบ่มันเป็นวุ่นๆเด้อครับ
โอ้หลายเด้อครับมึงสิ
หลายๆๆๆหุ่น เต็มถีบเลยหุ่นมีแต่อันใหญ่ๆเนาะน้ำหลายเด้นี่
น้ำทรายมันเอาไปแกงเอาไปก้อยและสู่กินตอนนะครับ
เออเขา ก็ว่าไปก้อย
ไป
รสชาติมันจะจืดเข้าปะมันบ่มีรสน่ะนะ เขาต้องไปปรุงมันบ่
ไปก้อย
เออเอาไปก้อยไปปรุงกิน บ่โอ้มันเป็นสงสัยเป็นปลามันเลยนี่ แต่เขาก็บ่ค่อยอันนิยมกินปานใดเนาะเขาก็หาเก็บ
บ้านเราบ่ค่อยหรอกครับแต่ว่าทางอื่นเขาเจ้านี่กินอยู่เดะครับ
อู้ไอออกหวนๆเลย เมื่อกี้
เห็นบ่น้ำเต็มเลยครับ
เออ
กินก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
กินได้ว่ะ เออมันเป็นวุ่นๆเนาะ เออเข้าท่าเข้าท่า มาสิ พอแต่เฮ็ดส่ำนี้บ่วะ
โอ้ย เอาไปลวกมื้อ
เอ้าอย่างน้อยก็ได้
อะไรนะหาไปเรื่อยครับเก็บเล็กผสมน้อยไปแต่เห็ด
อู้มันหลายพุ่นเห็นบ่เป็นเต็มๆอยู่ทางพุ่น
เห็ดขึ้นพลังเขาสิบ่เอานะครับเห็ดขึ้นพลัง
ขึ้นพลัง
นะ
เอาบ่
จับมึงนี่บ่เชื่อนี่
เอาบ่เอาเนาะใช่
นั่น
โอ้ย ดอกใหญ่แฮงดังแฮงลองจับดอกน้อยเบิ่ง ดอกน้อยขึ้นบ่แฮงปานใด มากับเฮาแล้วอย่ามาเด้อ